สวัสดีครับ และนี่คือรายการแข่งขันรอบสุดท้ายของ Future of Youth รายการที่จะเป็นหานักแสดง New Generation เพื่อเป็นดาวดวงใหม่ของวงการ
ผมรู้สึกดีใจมากเลยครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกๆท่านจะอิ่มเอมและมีความสุขไปกับผู้เข้าประกวดทั้งสี่คู่นะครับ
กูกับไอ้พบอุตส่าห์โกหกพี่ติ๊กพามึงเข้ามาแข่งรายการมึงเทง่ายๆอย่างนี้ไม่ได้
ถ้ากูต้องโกหกอ่ะกูก็ต้องโกหกไปเรื่อยๆอะดิ
เรื่องไหนจริงเรื่องไหนหลอกพวกพี่ดูออกกันหมดนะครับระวังนะอย่าเฟกนะ
เอางี้เล่าเรื่องของเราแทน
เรื่องของเราคืออะไรวะ
โอเคปะ
เจอมันหนักเหรอวะ
โดนตัดทุนไม่มีตังค์จ่ายค่าเทอมหนักพอปะ
ถ้ามึงยังไม่มีคู่เล่นโฟร์แฮนด์อ่ะกูก็อาจจะพอได้คู่กับมึงได้นะ
เนี่ยคือท่าที่ถูกต้อง ขอมือหน่อยครับเจ้าหมา
กูมีความฝันว่ากูอยากจะเล่นในคอนเสิร์ตที่มีคนดูเยอะแบบวันเนี้ย
มึงคิดว่ากูอยากมารายการขายจิ้นอะไรพวกนี้มากเหรอวะถ้าไม่ใช่เพราะกูอยากให้มึงภูมิใจในตัวกู
ผมว่านี่มันไม่ใช่การประกวดหาคู่จิ้นแล้วแหละนี่มันศึก Ten Fight Ten ชัดๆเลย
จริงๆรายการนี้ต้องขอบคุณคู่กูด้วยซ้ำนะไม่งั้นกระแสไม่ดีขนาดนี้หรอก
เรื่องที่เราทำผู้หญิงท้องจริงไหม
กูสั่งให้มึงใส่ถุงให้มึงทำไหมเนี่ยฮะ
ผมขอกระดาษซับหน้านี่มันกระดาษเช็ดตูด
กูเข้าใจนะพวกมึงอยากจะช่วยตะวันอะแต่ที่กูมาถามมึงอะคือกูอยากให้มึงทบทวนตัวเองเว้ย
กูไม่แข่งแม่งละ พอใจมึงยัง
เสียงสะท้อนในห้องที่ว่างเปล่า ตอบคำถามด้วยคำถามทั้งนั้น มีแค่เธอคนเดียวแม้ไม่เอ่ยปากมองตาก็รู้ความหมายด้วยกัน
ผมเป็นไอ้ขี้แพ้ที่ทำอะไรด้วยตัวเองไม่ได้ใครเขาจะชอบผมจริงๆหรอครับ
ไม่มีใครอยากจะเห็นเราเป็นตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกเขาอยากจะให้เราเป็นในแบบที่เขาอยากจะเห็น
ฉันเขียนเพลงรักเพลงนี้ให้เธอเธอจะเชื่อไหม